พี่ต่ายใจดีมาแล้วนะเด็กเอกมานั่งล้อมวงฟังนิทานแสนสุขใจ หลับตาฝันดีมีป้านางฟ้าดูแล พี่ต่ายใจดี จะอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราไปหาป้านางฟ้าด้วยกันอีกนะคะ ไปดูสิว่า ป้านางฟ้ามีอะไรเล่าให้เราฟังกันบ้าง
มากันแล้วเหรอจ๊ะ เชิญเลยจ้า มาเลย
วันนี้ป้านางฟ้ามีนิทานเรื่องอะไรเล่าให้ฟังบ้างคะ
วันนี้ป้ามีนิทานเรื่องการช่วยเหลือกันมาเล่าให้ฟังจ้ะ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อตะวัน เขาเป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ วันหนึ่ง ตะวันเห็นเพื่อนรักมะลิกำลังนั่งร้องไห้หนักมาก เพราะกะทิพลาดทำกระถางที่เตรียมให้เป็นของขวัญกับแม่หล่นแตก เศษกระถางหล่นกระจายเต็มพื้นไปหมด ตะวันเห็นก็คิดในใจว่า เราจะช่วยมะลิยังไงดีนะ สิ่งที่เพื่อนต้องการที่สุดคือคนที่พร้อมจะรับฟัง หลังจากที่ตะวันหยุดคิดไปสักพัก ตะวันก็เข้าไปบอกมะลิว่า ไม่เป็นไรนะ ถึงกระถางจะแตก แต่ความตั้งใจเธอยังอยู่นะ เราเอาเศษที่แตกมาติดบนกระถางใหม่ให้เป็นลายสวยๆ กันเถอะ การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้เวลาและช่วยกันแก้ปัญหาเวลาที่เห็นเพื่อนเป็นทุกข์ มะลิสบายใจและดีใจเลยบอกขอบใจนะตะวัน ถ้าไม่มีตะวัน เธอคงมัวแต่ร้องไห้อยู่คนเดียว ความสุขจากการให้ความช่วยเหลือคือรางวัลที่สว่างที่สุดในใจแล้วล่ะค่ะ การอยู่เคียงข้างกัน ไม่ทอดทิ้งกัน และช่วยหาทางออก ก็คือการให้ที่วิเศษนะจ๊ะ
การคิดดี ทำดีต่อเพื่อน พร้อมช่วยเหลือกัน จะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าจ้ะ บ๊ายบาย